เบียร์เบียร์ขายน้ำพริกด้วยเว้ย
เออเป็นไงล่ะได้หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน
เออรังแกเบียร์ ใครด่าเบียร์นะเหมือนด่าเรานะใครด่าเบียร์เดี๋ยวเราเจอนะ tag team เลยนะเดี๋ยว
อืม
tag team เลยนะ
ใช่
เออแต่กูงงมากเลยแล้วไอ้คนที่ด่าเบียร์คือใครวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่รู้ ใครวะ
แล้วกูถามมีคนถามบอกว่าแล้วอาจารย์เบียร์รู้ไหมมันเป็นใครไม่รู้
เออ
เอาแล้วอาจารย์ไปนั่งเถียงกับคนที่อาจารย์ไม่รู้จักทำเพื่อ
เออถ้าอาจารย์เบียร์แอบดูอยู่ดูดูนี่นี่หนองจอกไม่มีแบบนี้นะทีวีใหญ่กว่าว่า
งงมาก เออ เออน้องจอกเออ พี่ต่อแถวทุ่งน้องจอกไม่มีนะแบบเนี้ย
นี่ มาทอ มาได้หมดอะไซตามะได้พรุ่งนี้เจอกันไซตามะ
เออ บิลบอร์ด พรุ่งนี้นะคะ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะอย่าลืมนะคะ
เออ มามาสายให้ใส่วิกนะ
เออ
เออ มาสายใส่วิกนะ
มาสายขายหวีนะ
เออมาขายขายหวีนะไซตามะ
เออ เออ
เออดูดูได้หมดอะปะทะช่องกันมาล่ะปะทะช่องกันมาล่ะ
เออเออเออ เออ เออ
โถไซตามะแหม
เออ เอ้ย ปะโด
แอบดูนี่แอบดูอยู่นี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
แอบดูเนี่ยแอบดูเออเรตติ้งเรตติ้งก็ไม่พุ่งปะโถเอ้ย
โอ้โถ โอ้โถ เรตติ้งไม่พุ่งมุ่งแต่จะด่าเขาอย่างเดียวโอ้โถไซตามะนี่ดูรูป
เอ้ยเอ้ย เอ้ ย เอ้ยน้ำพริกไม่ได้ขายกำไรสามบาทห้าบาทก็เอาโถ
เออได้หมดอะมาเลย
เออ
มาเลยใครไซตามะมาวันนี้ก็ได้
เออ ใครใครใครด่าเซตามะมาใครใครเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอมึงเดี๋ยวเจอ
เออ รู้จัก
เดี๋ยวเจอเมื่อวานกูขัดใจมากเลยอาจารย์เถียงมันไม่ทันอ่ะ
เออ
เชื่อกูก็ไม่ขัดใจจริงๆเลย
โถ
เออเดี๋ยว
ไม่ไม่ติดไลน์นี่ไปแล้วเข้าไปแล้วเนี่ย
โถ่เอ้ย เวอ
งอกงอกงอก เออโถได้หมดอะไซตามะพรุ่งนี้ใครด่าด่าให้
เออ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวด่าให้เดี๋ยวด่าให้
โถ
นั่งอยู่เฉยๆถือกระโถนนั่งเฉยๆเลย
เออถูกพรุ่งนี้ถือแบบนั่งเฉยๆเดี๋ยวจัดการให้นั่งรอๆไป
เดี๋ยวด่าให้ เออ เออ
เออได้ข่าวว่าผ่อนรถตู้หมดแล้วเหรอ
เออ แล้วไอ้ตัวเมื่อวานที่เถียงอาจารย์มึงขึ้นมาอีกรอบนึงเดี๋ยวมึงเจอ
เออเธอ เออ เออได้หมดอ่ะเดี๋ยวเจอกูใครด่าอาจารย์เดี๋ยวเจออาจารย์แฮก
เออเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอแน่
กูด่าให้โอ้โถ
วะโถ อาจารย์เนี่ยมัวแต่ห่วงกระโถนหรอกเขาด่าเถียงมึงไม่ทันน่ะ
เออ ใช่
อาจารย์
มัวแต่ดูมัวแต่นั่งรถใหม่เถียงไม่ทันไงมัวแต่ไลฟ์ในรถ
มา มึงเชื่อไหมแกเถียงเด็กไม่ทันนะแกก็ทำเป็นคลื่นหาย
เออ
อ๋อเหรอ
แล้ว
อ๋อเหรอยังไงนะกูไม่ได้ยินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูมึงรอกูก่อนแป๊บนึงไอ้ที่ระหว่างที่เดินแม่งก็คิดอยู่กูจะด่ามันยังไงดี
โอ้โถ เออ โถแน่จริง battle กันเลย
อ่า
ไอ้นั้นมันชื่ออะไรวะ
มันชื่ออะไรวะกูก็ไม่รู้จักมันจนป่านนี้ยังไม่มีใครรู้จักมันเลยอ่ะ
มาแต่รูปโปรไฟล์ด้วย
เออ
ช่องอาจารย์แล้วมันก็บ่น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 
เออ
เออแม่งอันอันนี้อันนี้ตะกร้าลงยัง
ไม่กูไม่สงสัยในตัวมันหรอกไม่ กูไม่สงสัยในตัวมันกูสงสัยในอาจารย์เบียร์แล้วไปเถียงกับมันทำไม
เออ เออ
แล้วไม่รู้จักมันก็ไม่รู้จักไปเถียงกับมันอยู่นั่น
ใช่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้เลยนี่นี่อันนั้นแต่ตะมาเดียวอยู่อันน่ะแอบดูเธออยู่นะจ๊ะ
เอ อ เออมึงขึ้นดิ อะไร อันน่ะมึงขึ้นเลยมึงขึ้นเลยมึงขึ้นจอขึ้นจอเลย
เออขึ้นเลยเอ้ยไม่รู้
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออโตดิ
ปะโถแม่เลี้ยงหมา
เออโต
เออต่อปะโถเลี้ยงหมา
นี่ไงเออโถ
เออ เออเจอ
เอาไอหมีมาด้วยก็ได้มาเนี่ยนี่นี่อาจารย์ดูนี่นี่ใหญ่มากนี่ดู
เออ ดูวันนี้เป็นยังไงเด้ดูจอ
ดูทีวีนี่ดูนี่ยังไหลไปอยู่อาจารย์เฮ้ยเอากว้างๆให้อาจารย์ไซตามะดูดิ
ไม่เอานี่ขึ้นนะ เฮ้ย เอานี่ขึ้นเนี่ย
เออเออนี่ดูไปอีก เอากว้างๆให้รู้ซะบ้างไง
เออ กว้างดีกว้างให้รู้ให้รู้นี่
โถหนังจ่องมีเปล่าวะหนังจ่องมีเปล่าวะนี่พรุ่งนี้เพื่อจานเบียร์เลยนี่
เออ เออ นี่ จอสกรีนแบบนี้มีเปล่าเออชีวิตเวลาขายน้ำพริกได้ไม่จะไปซื้อรถต้องลงทุนเนี่ยอย่างนี้เออเนี่ยลงทุนเนี่ยซื้อเนี่ยจอสกรีนอย่างนี้
เออ นี่ เป็นไงเป็นไง นี่ดู
เออ
มันสุดยอดขนาดไหนโธ
ปะโท
่ เป็นไงกว้างใหญ่ไพศาลเดินได้ทั้งวันน่ะ
เออ และพรุ่งนี้นะ สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะก้าวขาเข้าแรกนะ
อืม
นะเราจะมีกองยาวแห่ต้อนรับด้วยอ่า
ใช่พวกพรุ่งนี้มาสายใส่วิกไรนะ
เออ
เป็นไงล่ะ
เออ
เป็นไง
เออเออ
กลัวไหมล่ะกลัวดิโถเป็นไงนั่งอมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แน่
เออเออ เออ
แน่โจ
เออ
แน่
เออ
โชว์เหล็กดัดฟันด้วยอี
เอ้ยเฮ้ยแต่ทำไมต้องใส่เหล็กดัดฟันวะ
เอาก็ได้
อายุก็เยอะแล้วนะ
ก็ได้ก็
เอาแกเพิ่งจะมาเด็กเหล็กเหล็กดัดฟันใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดบวชแล้วใส่เหล็กดัดฟันได้ไหม
ได้ได้สิ
ไม่เดี๋ยวไอเด็กนั้นมันถามอีกว่าบวชมึงใส่เด็กเหล็กดัดฟันได้เปล่า
ได้ใส่ได้
เออ
ใส่ได้เออมีอีกรูปไหมมีอีกรูปไหมโชว์อาจารย์หน่อย
เอามึงขึ้นเออมึงเอาจานขึ้นได้ไหม
เออมีอีกรูป มีอีกรูปนึงหล่อๆอุตส่าห์ทำให้หล่อๆเลย
เออเออ เออเออ
อันแน่ลูกศิษย์
ไม่ไม่อยากเอานี้ขึ้นอ่ะ
เอารูปหรือเอาอะไรพี่
ไม่เอานี้เอาอะไรขึ้น
เอารูป เอาอะไร
เอาอะไรก่อนสิ
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่ดู
อยากพูดเลยพูดเลยนะ
อยากพูดอะไรพูดเลยนะได้ยินนะเออเออโถอันน่อันน่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใส่ตามะ
เออเออ เออ
ตัวนี้ เป็นไงเป็นไง
เป็นไง เออ
ยังไงโอ้รุ่นใหญ่เออโด
อาโต อาโต เปิดเสียงดิเปิดเสียงดิ
นี่ นี่ให้รู้บ้างนี่นี่พรุ่งนี้เพื่ออาจารย์ผมทำได้ทุกอย่างนี่
เนี่ยลงทุนเลยนะ
นี่ดูดู
เปิดเสียงเปิดเสียงขอเสียงหน่อยดิ
เออนี่เป็นไงอันน่ แหม
เขาบอกว่าพวกพี่เกินไปขิงเขามากแล้ว
เอาขิงสิ
เออ เออ
ขิงสิมาได้หมดอ่ะ
เออ
ไงจอใหญ่ที่จอจอโดจอจองงงงจอ
เออ งงงง
งง
เดี๋ยวต้อง เอาไม่มีเสียงไม่มีเอามึงเปิด
แม่
เขาจะเอาหนังกลางแปลงมาวางอยู่หน้าบ้าน
ตรงนั้นน่ะเปิดเออมึงเปิดตรงนั้นนี่
มามา
ดูดิจอจอสุดนู่นเลยพี่เห็นปะ
มา นี่จอสุดนู่น
เดี๋ยวแพนให้ดูเดี๋ยวแพนให้ดู
ไม่ต้องเปิดจออาจารย์ ไม่เปิดจออาจารย์ เปิดจออาจารย์มาใส่เปิดผ่านมือถือก็ได้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโถจาน
เปิดไลฟ์ของอาจารย์เบียร์
พี่เดินพาชมจอหน่อย
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะ
นี่จอใหญ่ดูดูจอ
จะเอาโทรศัพท์ก็ได้เอาเปิดโทรศัพท์เปิดไลฟ์อาจารย์เบียร์
ไซตามะดูไซตามะ
ไลฟ์เสียงอาจารย์เบียร์
ดูจอนี่จอถึงนี่ไซตามะโอ้โถดูเดินได้จอดูโถกว้างด้วยเป็นไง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  เป็นไง เป็นไงบอกแล้วอย่าเล่นกับแท็กไอ้ไทยเท้า
ไม่ไม่
เขาเปิดดูไลฟ์เราอยู่
อ๋อเขาเปิดดูไลฟ์อยู่เอาฟัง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 มึงปล่อยเราให้อาจารย์พูดก่อน
โอ้โถ
ฟังให้
อาจารย์ว่ามา
มึงอย่าขิงกู
เอาไม่ได้ยินนะมึงเปิดดิ
อย่าขิงกูนะเดี๋ยวกูทำใหญ่กว่ามึงจะอึ้งนะ
ไม่ใช่มึงเปิดเสียงเขามาเนี่ย
ไม่
ฟังจากท่านกะฟังจากท่านกะเออ
อ๋อ
บัดใจของกูอยากฟังแน่ปะโต
เสียงมันสะท้อนแม่ใช่สะท้อนเข้า
เออนี่เหรอ เออนี่ อาจารย์ว่ามา
โอ้โหจอใหญ่กว่านี้ก็หนังกลางแปลงนะอาจารย์ โอ้โห
เออ จอแอดธรรมดาเหรอ
มาแอคเหรอ
ก็กูจะเอาหนังกลางแปลงจาวัดมึงดูคนส่งของขวัญให้กูด้วยนี่
เออ
อ๋อ
ให้กูแล้วนี่นี่เขาส่ง universe ให้กูแล้วเดี๋ยวกูเอาจอหนังกลางแปลงจ้า
โอ้โธ
ก็ได้หมดนะครับก็ได้หมดอ่ะ
ได้
จ้านี่มึงดูด้วยจ้าคนส่งขวัญให้กู
เออ โอ้จอหนังกลางแปลงไอ้พวกที่ใหญ่เท่ากับไอ้ที่กันเอาไปเปิดตรงชายแดนน่ะเขาเก็บหมดแล้วจ้า
ก็ เออโถ
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะอาจารย์
เอออาจารย์ก็มีความสุขดีเนาะแล้วตกลง
ไม่ไม่ใช่ว่ากูต้องไปอยู่กันดึกดื่นๆอย่างนี้เหรอเนี่ย
เอ้า
เอาอาจารย์นิดนิดเดียวอาจารย์นิดเดียว
ชั่วโมงเดียวไงชั่วโมงเดียว
อาจารย์มีชั่วโมงเดียว
ไม่ใช่อาจารย์มาชั่วโมงเดียวเขาไม่ได้ให้อาจารย์อยู่นาน
ถ้าอยากอยู่งานก็ได้หมดอ่ะ
แต่ถ้าอยากอยู่นานอ่ะก็ต้องรอคิว
เดี๋ยวนี้ให้กูรอคิวด้วย
แต่เราตกลงถามหน่อยไอไอคนที่ทะเลาะไอคนที่อาจารย์ทะเลาะด้วยอ่ะอาจารย์รู้จักมันหรือยัง
กูยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเคลียร์เดี๋ยวพรุ่งนี้เคลียร์อาจารย์วันนี้ให้อาจารย์พักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกัน
เออ เออ เออ
นะนอนได้แล้วอาจารย์
เออ ไว้กันนะเคารพอาจารย์นะนี่เคารพอาจารย์นะคะ
อ่ะ ห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
ดีค่ะ